สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่กันใน Minecraft อีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้เรามาเปิดกันแปลกมากเลยครับ เรามาเปิดที่ Nether Fortress ใช่ครับ เพราะว่าผมยังสู้กับพวกเบสไม่เสร็จนะครับ มา สู้ต่อ สู้ต่อ โอ้ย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 เราได้มากี่แท่งเนี่ย ได้มาแค่3แท่งเองเหรอ อ้าวผมนึกว่าเราได้มาเป็น10แท่ง เอ้ย เดี๋ยวนะ ไปเกิดอะไรตรงนั้นน่ะ ผมนึกว่าเราได้มาเป็น10แท่งแล้วนะ อ้าวแล้วมันยิงมาด้วย อุ้ยเฮ้ย มันเห็นเรา มันเห็นเรา ดีเลย ดีเลย มา เข้ามาสิ มาสิ มาสิ เจ้าหนูน้อย ไม่มา โอเค แล้ว งั้นเราก็มาสู้กับตัวข้างบนต่อแล้วกัน เฮ้ย มา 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 โอ้ my god ชุดเกราะผมโดนไฟไหม้ โอ้ เราเพิ่งได้มาแค่4อันเอง เราต้องไปเปิดสูตรคราฟดูแล้วเนี่ยว่ามันคราฟยังไง อ๋อ ลงไปเฉยเลย แล้วก็ขึ้นมา โอ้ โอ้ my god อือ อ๋อ เฮ้ย เขาลงมา เขาลงมา มา ตาย โอ้ ไม่ดรอป เขาไม่ดรอปเฉยเลย บางตัวมันก็ไม่ดรอปนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นด้วย เราเพิ่งได้มาแค่4แท่งเองอะ มันต้องใช้กี่แท่งในการคราฟ ต่อ1ลูกอะ มันต้องใช้9แท่งใช่ไหม 1ลูก แล้วผมต้องคราฟไปอย่างต่ำประมาณ10ลูก ผมต้องคราฟอย่างต่ำ10ลูก อ๋อ แต่ผมว่านะผมต้องคราฟมากกว่านั้นน่ะ ประมาณ 15-16 ลูกอะ ซึ่งเราก็ลองเอา 15-16 ไปคูณ9ดูก็ ได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวคูณแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ผมใช้กระดาษทดนะ ได้144เราต้องเอาเขา144แท่งอะ ไม่รู้นะว่าผมคำนวณถูกหรือเปล่า น่าจะถูกอะนะ น่าจะถูก น่าจะถูก ใช่ เราต้องเอามาประมาณ144แท่ง โอ้ ตรงนี้ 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 มา มา ผมรอชาร์จพลังมา โอ๊ย โอ๊ย นี่เกิดอะไรขึ้นบ้างไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย รู้อย่างเดียวคือจะตาย โอ๊ย จะตายจริง จะตายจริง เอ้ย ไปแล้ว เราได้มา5แท่งแล้ว โอ้ย ตัวนู้นยังอยู่ไหม ไม่อยู่แล้ว ไปไหน อ๋อ ยังอยู่ ยังอยู่ แต่ว่าเหมือนเขาย้ายที่ไปตรงนั้น เขาไปแอบเราอยู่หลังกำแพง ลงมาแล้วครับ เขาลงมาแล้ว เออ หรือว่าเราจะล่อเบสลงดี โอ๊ย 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 จะตาย จะตาย เราได้มา6แท่งแล้ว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  โอ้ โอ้ เออ ใช่ แต่เรามีฟาร์มน้ำแข็งแล้วนี่นะ เดี๋ยวเราต้องอาจจะไป craft ที่ขุด Silk Touch มา แล้ว enchant Silk Touch อะแล้วก็เอามาไปทำฟาร์มน้ำแข็งอะ เพื่อที่เราจะใช้ โอ้ ได้แท่งที่7ละ เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงแท่งที่8 โอ้ my god โอ้ เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี้ ตาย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  โอ้โห เกือบตาย เกือบตาย เฮ้อ ถ้ามันลงมาตอนนี้ผมตายแน่เลยนะ ได้ไม่ได้มา9แท่ง โอ้ my god เยอะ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 อยู่ เยอะอยู่ โอ้ my god เยอะมาก เราได้มาเยอะมากนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นไปฟาร์มข้างบนอีก เราใช้ขวานได้ เฮ้ย ตรงนี้มันมีซอกให้หลบนี่นะ ผมเพิ่งรู้ อุ๊ย อุ๊ย จะตาย จะตาย แต่เราไปหลบข้างล่างดีกว่าครับ เพราะว่าข้างบนตรงนั้นถ้ามันรุมเราจะตายทันที แล้วก็เหมือนอาหารผมจะไม่พอด้วย โอเค เดี๋ยวเราเอาไป10ฮะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราเอาไป10แท่งก่อนแล้วกันนะครับ อุ้ย เบสเกิดตรงนั้นได้ยังไงอะ ผมกันไว้ก่อนแล้วกัน อะ ผมกันไว้ละ มันไม่น่าจะลงมาได้นะ นั่นน่ะ มันเกิดอยู่ตรงนั้น เราต้องรีบวิ่งไปเลย ได้ มา ขุดดินกัน ขุดดินกัน ไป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  โอเค ทันครับ ทัน เฮ้ย อะไรอะ สเกเลตันยิงเนี่ยนะ สเกเลตันยิงแม่นมาก โอ้ย เจอตรงนี้อีกแล้ว ไหนมันอยู่ไหนแล้วอะ ตรงนั้นก็มีช่วงนี้เกิดเยอะมากเลยนะเนี่ยเบสเนี่ย เดี๋ยวมันยิงมาจากไหน เรียบร้อย ไป ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับไปที่บ้านของเราครับ โอ้โอ้ ตกตก แล้วเราก็จะวิ่งกลับไปที่บ้านเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะ stop คลิปไว้แล้วก็จะไปโผล่ที่บ้านเลยนะครับ 3 2 โอเคครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ้ย อะไรนะ อันนี้ก็จะเป็น ทั้งหมดที่เราได้มา ก็จะเป็นเท่านี้ 10 แท่ง อันนี้ผมใช้ mod X-ray หานะครับ โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้กันนะครับ สวัสดีครับ